หวัดดีวัยรุ่นสร้างตัว ลูกกตัญญูเอาไปรถคอกทำกินครับพี่น้อง <laughs> วันนี้จัดให้สองคันเทาแลมโบ เทาแลมโบกินี่ทั้งคู่นะโฉมเก่ากับโฉมใหม่เครื่อง สามพัน ทั้งคู่ งวดเริ่มต้น หกพัน อ่ะเริ่มจากคันนี้ก่อนโฉมใหม่ นะนา สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับนะฟรีดาวน์งวดเริ่มต้น หกพัน แม็กไม่ยางไม่ซีอีแปดโอ้ยเทาแลมโบพี่น้องมักโสมเก่าหรือโสมเก่า
สมไหม
โสมเก่าหรือโสมไหม
<laughs>
หรือจะเอาโสมเกาหลีสามหมื่นโล <laughs> นะผ่าลังข้างมาถอดมาแกะ
มาตัดโชว์ลูก
โอ้โห เดิมๆจ้ะนะ แม็กใหม่ยางใหม่เพลาลอยเบิกใหม่ชกไขว้นะคอกเบิกใหม่เป็นไงวัยรุ่นลูกกตัญญูเอาไปทำกินสร้างเนื้อสร้างตัวขนเงินขนทองนะฟรีดาวงวด
แจ๋ว
หกพัน เครื่อง สามพันหน้าเดิมคันเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดจ้ะ สวยๆ แจ่มแมวแวววับนะมาอีกคันหนึ่งนะปี สองพันสิบเก้า เทาแลมโบเหมือนกันล้อ C ที สามเจ็ด นะสวยๆงวด หกพัน พี่น้อง อ่ามาเลย นะแจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อมนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดแม่เฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อไม้เก้าหมื่นโลขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพจบศูนย์บาทเท่านั้นไป ชอบคันไหนจ๊ะ เครื่องสามพัน พร้อมบรรทุกห้าตันทั้งคู่ หรือจะซื้อสองคันไปเลยเจ้าของธุรกิจ <laughs> กับเทาแลมโบแพ็คคู่ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมน้ำมันหนึ่งพันครับนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงได้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกท่านดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องเอาพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
เจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสม
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว